สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำหมู่บ้านและแนะนำสินค้าในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านกระสังสามัคคี ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปกันเลย
อาชีพส่วนใหญ่ของคนในหมู่บ้านก็จะเป็นการทำนา เพราะคนในหมู่บ้านมีพื้นที่นาเป็นจำนวนมาก และมีอาชีพเสริมก็คือการปลูกผักสวนครัว การปลูกอ้อย การเลี้ยงวัว เลี้ยงควาย เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เป็นส่วนใหญ่ค่ะ การปลูกผักสวนครัว ชาวบ้านก็จะมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆไว้ปลูกผักรับประทานเอง เช่น ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว ผักกาดหอม และอื่นๆอีกมากมาย มีกล้วยที่ปลูกไว้เพื่อบริโภคหรือจำหน่ายบ้างหากมีจำนวนมาก เพื่อลดการใช้จ่ายในครัวเรือน ส่วนการปลูกอ้อย คนในหมู่บ้านก็จะนิยมปลูกในพื้นที่ของตัวเอง เพราะอ้อยสามารถปลูกได้เรื่อยๆ คนในหมู่บ้านก็จะนิยมปลูก พอต้นเติบโตได้ที่ก็จะมีคนมารับซื้อเอาไปทำเป็นน้ำตาลอ้อย และอื่นๆอีกมากมาย ส่วนการเลี้ยงวัว ควาย ไก่ และปลา คนในหมู่บ้านก็จะนิยมเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ พอตัวโตได้ที่ก็จะนำไปขายเพื่อเอากำไรจากส่วนนั้นมาบริโภคและเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต่อไป
และนี่ก็คือสินค้าแนะนำในบางส่วนของหมู่บ้านกระสังสามัคคี ตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ที่เรายกเอามานำเสนอ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณค่ะ